สวัสดีครับ เทปนี้เนี่ยจะมาสาธิตวิธีการใส่ pin นะครับลงบน connector ของ Edison ขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ แอมป์จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์ ตัว pin เนี่ยจะมีลักษณะเป็นกระบอกสำหรับสอดสายเข้าไปแล้วบีบนะครับ ตัว body เนี่ยเป็นพลาสติกทนความร้อน ข้างในเนี่ยจะมีสปริงแบบสเตนเลสแบนอยู่ ไว้สำหรับเกาะกับตัว pin สังเกตดู pin นะครับ เวลาจะใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องใส่ด้านมีแง่งเนี่ยคว่ำลง แล้วค่อยๆสอดตรงๆเข้าไป จนสุดนะครับ เมื่อสอดเข้าไปจนสุดแล้วเนี่ยเราต้องสอดให้จนตัวแง่งเนี่ยกับ pin เนี่ย กับตัวสปริงเนี่ย เอ่อเกี่ยวกัน มีเสียงดังคลิก อันนี้ยังไม่เข้านะครับ ข้างในมีสปริง เราอาจจะใช้คีมช่วยนะครับ กดเข้าไป จนมีเสียงดังคลิก อ่าโอเค อันนี้คือเข้าละนะครับ เอ่ออีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ตัวมันเองตัวหนึ่งจะเป็นทั้งขั้วบวกและขั้วลบ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ทำวิธีเดียวกันด้วยการคว่ำหน้าลง แล้วเอาด้านเขี้ยวเนี่ย เอ่อลงไปข้างล่างสอดเข้าไปตรงๆ จนสุด นะครับ พอจนสุดปุ๊บ ครับถ้าสมมุติยังไม่ยังไม่เกี่ยวกันเนี่ยยังใช้ไม่ได้เราจะต้องดันให้จนมีเสียงดังคลิก จนตัวแผ่นสเตนเลสสปริงเนี่ยแตะกันเกี่ยวกันนะครับกับตัวเขี้ยวของตัว pin เป็นเป็นอันใช้ได้ อ่าโอเค อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวมันเองจะมีปั๊มเป็นขั้วบวกและขั้วลบให้เห็นนะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็เสียบตามขั้วสองด้าน ต้องใช้สองด้านนะครับ เวลาใช้กัน โอเค ทีนี้เราถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแกะ pin ออกจากตัว ตัว holder นะครับ ครับทีนี้มาดูวิธีการแกะตัว pin ออกจากตัวเรือนนะครับ เมื่อกี้เราดูไปแล้ววิธีการใส่ข้างในเนี่ยเอ่อมันจะมีสปริงนะครับ เราต้องใช้คีมแบบปากแหลม แหลมพอที่จะเข้าไปในช่องว่างที่เราเห็นที่มีสปริงนะครับ เสร็จแล้วเราสอดตัวไขไขควงก็ได้หรือว่าคีมก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้เป็นคีมนะครับ สอดคีมเข้าไปแล้วกดสปริงลงเบาๆนะครับ กดสปริงลงแล้วเนี่ยสปริงจะดีดตัวเขี้ยวแล้วปลดออกนะครับ จนมันหล่น นะครับ จนหลุดนะครับ ทีนี้ เเวลาสปริงเนี่ยเราสังเกตดูเราคีมอย่างนี้ เด้งมันจะหนีบดูเนี่ยมันจะเหมือนมันดีดๆนะครับ เราทำอย่างนี้กับอีกฝั่งหนึ่งตรงข้าม ให้ใช้คีมหามุมนะครับแล้วก็สอดเข้าไป แล้วกดสปริงเบาๆให้เขี้ยวหลุดออกจากตัวสปริงสแตนเลส นะครับจนหลุด อ่าโอเคพอหลุดรับเนี่ย ครับพยายามเรียบร้อยพยายามอย่าใช้วิธีงัดนะครับถ้างัดเนี่ยพลาสติกแตกนะครับนะอันนี้ให้ดูสปริง นะครับสปริงลักษณะแนวแบบนี้ นะครับโอเคหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปใช้นะครับครับขอบคุณครับ